เสร็จเรียบร้อย นี่นะ อันนี้ก็จบไปที่4 วันนะวันนี้วันที่4ที่สุพรรณบุรีสองพี่น้องนะ เดี๋ยวกำลังลองรถกันเลย เดี๋ยวพาไปดูกันเลย นี่ จบเรียบร้อย เดี๋ยวกำลังลองรถแล้ว อันนี้ลูกค้าเบิ้ลตัดเลย เอ้า โอ้หน่อย โอเครู้เรื่องนะวัยรุ่น จบเรียบร้อยนะ ก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี นะครับ นี่นะที่สองพี่น้องสุพรรณบุรีนะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะลองรถแล้ว บรรยากาศสดๆร้อนๆเลย วันนี้ก็เล่นกันเย็นๆเลย นี่นะ จบสิ้นภารกิจ รถเดิมเป็นฮีโน่โปรเฟียนะฮีโน่โปรเฟีย12 ล้อหน้ายื่น ก็เปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์เป็นซีรีส์700นะเปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์ใหม่นะ เดินระบบลมภายในใหม่หมดนะเดินระบบภายในใหม่ทั้งหมดเลย ระบบเก่าอยู่นี่หมดเลยนะ นี่ กองอยู่นี่นะ โล่ใหม่เดินใหม่จบแน่นอนนะ จบแน่ เดี๋ยวรอชมเลยตอนขับรถเลยกำลัง ประกอบ เรือนไม้อยู่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอชม รอชมมาต่อเลย ออกแล้วรถ นี่นะออกมาแล้วเรียบร้อย ออกหลังนอกเลย สวยๆ ไปแล้ว4 วันรู้เรื่องแบบนี้ช่างบอยจัดการให้นะ รถเดินเป็นหน้ายื่นนะทำเป็นหน้าไม่ยื่นนะ จบเรียบร้อย ปรับทางไหน อ้าวนี่ทรงสวยๆ ทีแรกจอดแล้วดูมันเอียงนะคือพื้นที่มันเอียงเฉยๆนะแต่พอออกมาข้างนอกแล้วก็ไม่เอียงแล้ว สวยเลยคันนี้นะ12 ล้อหน้ายื่นทำเป็นหน้าไม่ยื่นนะใช้เวลาเป็นแค่4 วันวางหัวเครื่องเกียร์เป็นซีรีส์700นะ รถเดิมเป็นฮีโน่เปอร์เฟียนะครับฮีโน่เปอร์เฟีย คันนี้เลยเราหล่อแบบนี้เลย น้องบอยจัดการให้นะที่สองพี่น้องสุพรรณบุรีกระเด้งเรียบร้อยนะก็เดี๋ยวกำลังลองรถกันนะ เสร็จสดๆร้อนๆมันหมาดเลยนะครับ นี่นะ ดูกันต่อเมื่อกี้รถดับนะ เมื่อกี้รถดับพ่วงแบตกันอยู่ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วไปแล้ว 92 ล้อ แรงไม่แรงไม่รู้ โอ้โห เป็นไงระบบเบรกของผมล้อลากแน่นอน การันตีผลงานได้นะ บอกเลย ไม่มีอีกแล้วนะแบบนี้นะแล้วผมทำคือไวเร็วเนียนแล้วก็ ระบบเบรกไม่ซับซ้อนด้วยนะ จบสวยแน่นอนไปลองแล้ว โน่นนะ จบเรียบร้อย ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ฝากผลงานช่างบอยปทุมธานีกันไปด้วยนะคิดอยากจะทำรถแบบนี้นะ รถเก่าก็ใหม่ได้เหมือนกันนะต้นทุนไม่สูงมากนะงานไวงานเร็วงานเนียนด้วยนะแล้วก็บริการให้ถึงหน้าบ้านท่านนะ แบบนี้เลยนะบริการถึงหน้าบ้านท่านแบบนี้ที่นี่ก็จังหวัดสุพรรณบุรีนะอำเภอสองพี่น้องก็จบไปได้ด้วยดีนะครับ ก็เจอกันอีกทีที่ฉะเชิงเทราแล้วกันนะฉะเชิงเทรานะ ฉะเชิงเทรานะครับก็ ลองโทรมาดูนะเบอร์โทร 0933637613 นะครับรับบริการให้ถึงที่อยู่แล้วนะ ประทับใจแน่นอนงานไวงานเร็วนะการันตีผลงานได้นะเพราะว่าผมทำกับซีรีส์700เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วมีประสบการณ์แน่นอนและทำกันมันมาค่อนข้างที่จะนานอยู่นะ เกิดความเชี่ยวชาญการทำงานแน่นอนนะผมการันตีผลงานได้นะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับผม